มีเซนส์ว่ามีผู้ชายมาจีบใช่ไหมมีผู้ชายแอบชอบ
ซึ่งตอนแรกอะหนูไม่คิดว่าจะมีแต่มัน
คนปัจจุใช่ไหม
คนปัจจุ
เฮ้ย
สว
ไหนเล่าสิขอดูอยากฟังอยากฟัง
ยเล่า 你会讲国语一点点
可以一点点，你也会说吗？
啊，我会讲国语
你会讲吗？啊，你很漂亮啊，
啊，漂亮啊！
这个这个
เตรียมจะทำอาชีพเป็นแบบว่าเพาะเห็ดขายเป็นอาชีพเสริม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถามจริงๆสร้างภาพหรือเปล่า
เซนซิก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 เซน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 ซิกเซนซิกซิกเซนเซนซิกเซนซิกเซนเซนเซนซิกเซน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 ซิงเซนซิกเซนซิง
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ตืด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 แต่ถ้าเต้นหนูยากกว่านั้นแม่ชูมือด้วย
แล้วก็อย่างนี้ไงที่เธอสอนฉัน
ใช่แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยแม่ชูขึ้นชูลงปึ๊บชูขึ้นชูลงปึ๊บ
เออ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 ขวาใช่
ตอนอายุ 35ฉันอยากจะเป็นหัวหน้าเกิร์ลแก๊ง
เออ
เออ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 
เออเออเออแม่เหมือนมากแม่เหมือนมากแม่เหมือนอยู่สวนลุมแม่เหมือนอยู่สวนลุมอะ
อ้าวอ้าวอย่าอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เออ ทุกคนมากันแล้วทุกคนมาแล้วข้างหลังมากันหรือยัง ทีมงานมาหรือยัง ไม่มีใครนัดอะไรกันมาเลยอยู่ดีๆพิธีกรก็เพิ่งมาทีมงานไม่มีใครมาเลย
นี่เมื่อกี้เก็บเพิ่งไปกด record มา
เอามาแล้วเหรอคะ อ๋อว่าพี่เกดพี่เกด
ขอต้อนรับน้องซาร่า
ขอต้อนรับคุณซาร่ามาลากุลค่ะ
โอ้ย
ว้าวไม่ใช่
คนละซาร่าคนละซาร่า
นมเขาคนละไซส์
ใช่ครับ
โอ้ ย
อันนี้ซาร่าเล็ก
ตกลงเธอชื่อซาร่าเล็ก
ใช่ซาร่าเล็กค่ะก็คือจะเอาอะไรเล็กดีกว่าแต่ว่าสะโพกใหญ่นะ
เคยดูยังรายการเนี้ย
ค่ะ
ไม่เคยดู
เคยดูค่ะเคยดูเคย
จริงอ่ะ
บอกไปเลยไม่เคยดูดูทำไมรายการที่พิธีกรก็แก่เหี่ยวก็เหี่ยวโอ้
ดู ก็หนูย้ายไปดูช่วงสปอนเซอร์ไงคะ
นะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
เฟก
or Not ค่ะ
นี่เป็นรายการดีนะมีสีสันในวงการอะเรื่องค้วาม fake ความไม่
โอ ย
fake เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วในวงการ
อุ้ยตายแล้วเวลาเมื่อกี้ชี้คำว่าเฟกกับไม่เฟกคืออันไหนนะ
ครับ หนูดูที่ป้าย รายการ The Face หนูก็ดูชอบ
นี่เขาก็ไปด้วยนะป้าตือก็ไปด้วยนะ
อันนี้ไปดู
ไ
ไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่
ม่
ตอนนั้นน่ะ
ได้ดูตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นโดนตบปากเขาอายุเขานะ
เอาชี้ หน้า
ชี้เหรอ
ชี้นมชี้นม
เธอมี sixth sense อุ๊ย
อุ้ย
แก
ตั้งแต่เด็กเลย
คืออะไรอ่ะ
มี sixth sense ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับผี
เหมือน ไม่เชิงผีค่ะแต่เป็นลางเหมือนมี sense อะไรบางอย่างมันมีลางสังหรณ์มันจะมี
ลาง
sense บางอย่างเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรคะแล้วแบบหนูไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะคิดไปทางไหนอย่างเช่นมีตอนหนึ่งตอนที่หนูจะไปเมืองจีนตอนนั้นมีงานแน่นมากดังแบบมีดังมากนี่
ค่ะ
เฮ้ย
ดังมากเพิ่งออกจาก AF ใหม่ๆ การจะไปเมืองจีนน่ะมันจะทำให้เราเสียงานตรงนี้หรือเปล่า ก็แบบนั่งอยู่ในห้องกับแม่ ถ้าอยากให้มันมี sense อะไรบางอย่างที่บอกให้เราจะแบบควรจะไปไหมอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งทีวีที่กำลังเปิดอยู่ค่ะเปลี่ยนเป็นเพลงจีน เป็น MV เพลงจีนขึ้นมาในทีวีของไทยดอกไม้มึง
想群想你呀！
เชียหัวใช้อย่างใส่ห้อยอะ
เออ
เชียชอชาฉีช่างช่วยเท
想批评你啊！
ใช่ โช
โอเคละไปกันใหญ่แล้วทั้งคู่นี้
แล้วก็ไปคุยกับ company เลยว่าโอเคตัดสินใจที่จะลองไปหาประสบการณ์ที่ประเทศจีนดู
เออ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
โอเค
อ่า
วงแรกในประเทศจีนเลย
อ่าเป็นคนไทยคนเดียว
ซึ่ง เป็นคนไทยคนเดียวใน
ชื่อวง
ชื่อวงไอมี่ค่ะ
4 ปีต้องพูดภาษาจีนได้你会讲国语
当然我会说中文
你会讲国语一点点
可以一点点，你也会说吗？
啊，我会讲国语
你会讲吗？啊，你很漂亮啊。
哦啊，漂亮啊！
这个这个
อุ้ยตายแล้วด่าฉันอีกอ่ะบอกว่าพิวเลี้ยงแปลว่าสวยแกแล้วก็เขียนว่าเฟกอ่ะ
อุ้ยดีมากเห็นไหมเขาพูดได้จริงอ่ะ
เออ
กลับมาจากจีนมันพยายามที่จะเหมือนจะเข้ากลับมาเข้ามาในวงการ แล้วก็เลยแบบเดินไปแถวตลาดเนี่ยแหละแล้วก็จะไปเจอแมวอยู่
แกตาเขาไม่ค่อยมองเราอะแก
ก็เลยไปเจอแมวอยู่หนึ่งแม่ แมวมันกำลังวิ่งเล่นกันอยู่แม่ แล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแมวที่แบบเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ ก็เลยมีสายแม่สายที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากได้แมวตัวนี้มาเล่นนะแม่ ก็เลยแบบเอาแมวมาเลี้ยง เหมือนเลี้ยงแมวแล้วโชคดี เหมือนมีความรู้สึกว่าแมวตัวนี้มันเป็นแมวข้าง
เออ เออเออ
แมวข้างถนน
ถนนใช่
เออเออ
แล้วก็กลายเป็นว่าแมวตัวนี้เอางานมาให้เราเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนเป็นที่รู้จักจนได้เข้ามาในวงการ
อ๋อ
มีอะไรที่มันแบบว่าเป็น seven sense ไหม
ฮะ
Seven Sense มีแต่ Seven Sense หลังจากเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรา
seven
นานแล้วยังคะ
ก็รู้ ก็แม่ข่าวหนูดังนะ ก็เหมือนแบบพูดกับตัวเองว่าโอเคเราจะรักตัวเองมากขึ้น
อืม
ก็
มี sense ว่ามีผู้ชายมาจีบใช่ไหมมีผู้ชายแอบชอบ
ซึ่งตอนแรกอะหนูไม่คิดว่าจะมีแต่มัน
คนปัจจุใช่ไหม
คนปัจจุ
เอ้ย
สว
อ่าไหนเล่าสิขอดูอยากฟังอยากฟัง
ยเล่า
ก็คือ
สวรรค์ชั้นเจ็ดของเธอ
เราก็เหมือนอธิษฐานแหละอธิษฐานถ้าเรามีโอกาสหรือว่าเราเป็นคนที่เหมาะที่จะได้เจอใครสักคนก็ขอให้ได้เจอคนที่แบบที่เขาจะเข้ามาในจังหวะเวลาที่ถูกต้อง แล้ววันนั้นมันคือวันที่ 9 เดือน 9 แล้วหนูเพิ่งออกรถใหม่วันนั้นพอดี หนูก็เลยพูดกับรถว่าเนี่ยขอให้นำพาเราไปเจอสิ่งดีๆนะ
ว้าย
แล้ววันนั้นแม่
คิว
วันนั้น
วันนั้นเลยคือเจอกันแบบว่า
คือขับรถแล้วก็ชนเขา
เจอกันเลย ก็เจอขับรถชนเขา
คือแบบ
ไม่ได้
มากเลยลูกเกด
อ้าวก็รถพาไปไง
แต่ก็คือขับ รถไปเจอเพื่อนก่อน แล้วในขณะเดียวกันก็คือมันเป็นจังหวะที่ไม่น่าจะเจอกันแต่ก็ได้เจอกันในวันนั้นพอดีเราที่
โอ้ยตายละซิกเซนฉันไม่เชื่อชีหรอกคำผวนให้ฉันฟังสิ
Six Sense Sense Six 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 Sense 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 Six Sense Six Six Sense Sense Six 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 Sense
โอ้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 
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคฉันเชื่อเธอละและเรื่องที่ซาร่าพูดว่าตัวเองมี Six Sense เป็นเรื่อง Fake or
Fake or not?
Not
เอ้า
เธอ
อย่ามาเหมือนกันซิโคตร fake เลยเนี่ยสตรอเบอร์แหลมากเลยอ่ะโอ้โหสุดๆเลย
สตอแหล
เขายังใช้สตรอเบอร์แหลกันอยู่เหรอคะแม่
ฉันเคยได้ยินแม่ฉันพูดเหมือนกันว่าสตรอ
ค่ะ
อยากจะพูดตอนแต่ว่า
เบอแหล
อ่าฮะ
แม่เกดบอกว่ามันคำไม่สุภาพไม่ควรพูดเคยเรียก
เรียกว่า
ป้าแก่
ไม่จริง
แม่ไม่ได้แก่ซะหน่อยอายุแม่เราเหลืออีกเวลาอีกเยอะเหลืออีกตั้ง10
อีกนิดเดียว10อะไร
10 9 8 7
7 6 5 4เอ้า1
6
2 3สรุปว่าเรื่องที่เล่ามาซาร่ามี six sense คือเรื่อง fake or not ค่ะ
และเรื่องที่ซาเล่าไปนะคะเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องที่ not fake
ทีวีฉันว่าจริงแมวฉันว่าจริงแต่เรื่องผู้ชายไอว่าไม่จริง
ไม่เป็นไรก็ถือว่าผ่านไปถือว่าเหมือนรถให้โชคเราเหมือนที่เราได้แบบได้แมวมาอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าซื้อแบบเปิดฝาชิงโชคไอ้
เน่
อืม
ทำเป็นทาลิปรู้นะว่าอยากจะทาสีแดงมาทาเป็นสีใส
วันนี้ฉันมาจัดหนักกับเธอแน่ๆ
ไม่ล่ะ
ลูกเกดคำถามจริงหรือไม่ที่เธอเคยเลอใส่หน้าดาราเวลาที่เธอเข้าฉากร่วมซีนกับเขาแล้วเธอก็ เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริง <laughs> จริง
ไม่ได้เลยพูดใจพูดใจ
ไอ้
เกดไม่ใช่แขกรับเชิญนะคะจะมาถามคำถาม fake or not เนี่ย
ฉันจะขายของไงเธอฉันก็เลยต้องเอาเธอมาเป็นเหยื่อ
ขายสิคะ
นี่นะคะเบลเฟชนะคะยาขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อและช่วยให้ลมหายใจเราสดชื่นกลิ่นมิ้นท์นะอยู่กลิ่นเป็นมิ้นท์และไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเพราะอะไรรู้ป่ะกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะปูดปาดปีดปูดนะจะหอมออกมาเป็นกลิ่นมิ้นท์จ้า
เบลเฟสยาสมุนไพร Peppermint Oil
ค่ะ
และ Spearmint Oil นะคะแบบ softgel เม็ดใสๆสีเขียวอันนี้นะคะเกดใช้อยู่ป้าจ๋าเมื่อไหร่ที่ท้องอืดหรือว่ารู้สึกเหมือนมีแก๊สนะคะกินได้เลย 1-2 เม็ดนะคะยาจะแตกตัวภายใน 5 นาทีค่ะ
เราไม่เคี้ยวเราเข้าไปปั๊บเราจะกินน้ำตามก็ได้
กินน้ำตามก็ได้ค่ะแล้วภายใน 5 นาทีนะคะก็จะรู้สึกเย็นๆสบายท้องเลยค่ะ
เลอออกมาเนี่ยกลิ่นมิ้นท์จะออกมาเลยนะยูไม่ใช่แค่นั้นนะคะลมด้านล่างนะคะคุณก็ยังมีกลิ่นหอมสดชื่นกลิ่นมิ้นท์อีกต่างหากจ้า
เบลเฟชแผ่นนี้นะคะ
ค่ะ
25 บาทค่ะเกดพกติดกระเป๋าตลอดเวลาเผื่อ emergency บางครั้งอาจจะทานเยอะไปทานผิดเวลาเกิดอาการแน่นนะคะมี
ค่ะ ไม่ต้องหน่อยไม่ต้องหน่อยเลยเวลามีแก๊สหรือกลิ่น
ไม่ต้องนอยเรื่องแก๊สไม่ต้องนอยเรื่องแก๊สหรือกลิ่นนะคะจัดการได้ด้วย
ค่ะ
Bell Fresh ค่ะ
เบลเฟรชนะคะจากบริษัทไบโอฟาร์มเพื่อนคู่สุขภาพใครไม่ fresh เบลเฟรชค่ะ
นี่หาซื้อได้ที่ร้านขายยานะคะ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ แถมตอนนี้นะคะก็จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะใน Line @biofarm ค่ะ และ Shopee ถึง 16 มิถุนายน 65
เกดขอดมหน่อยสิ
อู้
ปูด
จะดีเหรอพูด
ให้หน่อยปูดให้หน่อยปูดให้หน่อยแล้วเร็วดมขอดมปูดหน่อย
เรื่องปัจจุบัน
เรื่องปัจจุบันค่ะ
คุณซาร่า
อือฮึ
เต้นจนเสื้อในหลุดกลางเวที
ว้าย ฮะเดินแฟชั่นโชว์นะกกหนอยังหลุดเลย
ไม่เพราะว่าไม่เคยใส่กางเกงในค่ะ
เอ้ย
หลุดไม่ได้ค่ะเพราะไม่เคยใส่
เดินเดินเดินให้ full turn นะเดินเดินเดิน full turn ปั๊บหลุดเลย
ตูดออกค่ะไม่
อืม
เพราะว่า
หลุดเพราะว่าไม่ใส่ค่ะ
สายกางเกงยืด
ตอน ช่วง35พี่รู้สึกยังไงที่แบบเหมือนเราจะเข้า40
35ยังใช้ชีวิตแบบเต็มเหนียวเลยแต่กำลังเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ
ได้อยู่ใช่ไหม
settle down อยากจะเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบใช่กว่าใช่
ตอนอายุ 35ฉันอยากจะเป็นหัวหน้า girl gang
เออ
เออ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 
เออเออเออแม่เหมือนมากแม่เหมือนมากแม่เหมือนอยู่สวนลุมอ่ะเมื่อกี้ เอาเลิก
เต้นจนเสื้อในหลุดกลางเวทีเล่ามาสิ
มันมีอีเวนต์หนึ่งเป็นอีเวนต์ที่เขาแบบว่าอยากให้หนูหนูก็ใส่เกาะอกกับเสื้อหนังปกติ
เป็น tank top แปะ
แปะ
แปะแปะ
แปะแปะ
จุกแปะ
จุก
จุก
หัวนมกลมๆ
แล้ววันนั้นมันร้อนมากมันเป็นงาน outdoor เต้นเต้นเต้นอย่างมัน
ที่ไหน
ที่ไหน
พัทยาข้างล่างใส่เป็นกางเกงยีนเหมือนกันเลยเป็นเข้าเซ็ตแต่ว่าข้างในเป็นเกาะอกแล้วก็ข้างบนเป็น top จีนสั้นๆแล้วก็ข้างล่างก็เป็นกางเกงหนังเอวสูงคนดูก็มาแล้วหนูก็เหมือนแบบ entertain โชว์แล้วก็ตอน
โอเค
กำลังร้องเพลงอะไรอยู่
นั้น กำลังร้องเพลงเจ็ดสาวสะบัดโชว์ค่ะตอน
ไอ
ไ
นั้น
้
เมื่อยามได้ยินเสียงเพลงดนตรีบรรเลงก้องไปก็ทำให้ใจได้คลายเหงา
เอาสปอนเซอร์ตัด โอ้ย
ด้วยความที่เพลงมันหนักแล้วมันต้องเต้นแรงแบบปึ๊ชตึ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 ชรู้สึกว่ามันเริ่มปรุเริ่มแบบมันกาวที่เกาะปุ๊บมันเริ่มผึบปุ๊บ
เหมือนมีน้
มันเริ่มขยับแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้ตัวนะตอนนั้นเราก็คือสนุกสนานไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนมีแฟนคลับอยู่ข้างหน้าให้แบบชี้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 อะไรอย่างงี้ชี้ชี้หนูก็เต้นปุ๊บชี้มาเฮ้ยมันลงมาอยู่ตรงนี้ มันลงมาอยู่ตรงนี้แม่หนูก็เลยต้องหันหลังแล้วก็ทิ้ง
ว้า ว
ำซาร่ามีสี่เต้าเปล่า
ไปเลย ไม่มีสีเต้าถ้าสีเต้าต้องเป็นปลั๊กไฟถ้าสีเต้าต้องเป็นปลั๊กไฟแม่
อย่างนี้ใช่ไหมคือแบบอ่ะ
มันมี ตืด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 แต่ถ้าเต้นหนูยากกว่านั้นแม่ชูมือด้วย
แล้วก็อย่างนี้ไงที่เธอสอนฉัน
ใช่แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยแม่ชูขึ้นชูลงปึ๊บชูขึ้นชูลงปึ๊บ
เออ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 
แล้วก็มันก็โหลดเกาะอกยังอยู่
แล้วแต่ว่ามันมีสายรัดของเกาะอกอยู่ตรงนี้
อ่
แต่ว่า
แต่แค่ไอตัวเสื้อข้าง
ที่ปิ
า
ในอ่ะ
ดจุกจู
มันไหลลงมาไหลที่มันมี
จุกจู
อ๋อ
เสริมด้วย
อ๋อ
มันเป็นไอ้นี่อกไก่
ไง
อกไก่
อกไก่มันมีน้ำหนักมันต้องไม่เกาะมันต้องตกลงพื้น
อืม ใช่มันเลยตกไงมันเลยตกลงกองอย่างนี้
ไอ้ไม่เชื่อโอเค
ตกกอง
เต้นจนเสื้อในหลุดกลางเวทีเป็นเรื่อง Fake or not เอาป้า
เอาอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ ว
ที่ผัดสตออย่างรุนแรง
ทำไม อ่ะทำไมหัวเราะทำไม
เรื่องที่หนูเล่าไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ว่าเต้นจนเสื้อในหลุดกลางเวทีเป็นเรื่อง เฟ
ไอไม่เชื่ออันเดียวคือตอนที่ชีหันหลังแล้วชีแกะแล้วโยนไอไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันต้องหล่นลงพื้นแล้ว
ไหนเรื่องเป็นยังไง
มันเคยมีเหตุการณ์ตอนนั้นเด็กมาก5 ขวบเดินแบบแฟชั่นเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้ใส่ซิลิโคนอะไรหรอกค่ะใส่แค่เกาะอกเฉยๆแล้วเราก็เดินอย่างมั่นใจมันหลุดทั้งอันโดยที่เราไม่รู้ตัว
เกาะอก
ก็ออก
เกาะอกทั้งเขินจนพิธีกรเดินขึ้นมาปิด
ป้าได้กลิ่นมาหอมจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
หอมเหมือนแบบว่าเป็นกลิ่น
กลิ่นเหมือนมีคนหุงข้าวอ่ะเธอ่
ข้าวอ่ะ ใช
เฮ้ยจมูกเธอดีจริงๆฉันบอกเลยฉันสั่งให้หุงเองแหละข้าวมาบุญครองค่ะลูกค้าใหม่รายการของเราไงจ๊ะเธออัปเดตหน่อยนะจ๊ะที่บ้านอยู่ทานอยู่ทุกวันหรือเปล่า
ทานอยู่ทุกวันนะคะหอมแบบนี้จำได้ข้าวมาบุญครองข้าวขาวหอมมะลิ
ค่ะ
100% ถุงแดงชัวร์เกตจำได้
จมูกดีจังเลย
ไม่หรอกจริงๆแล้วเห็นข้าวเขาหุงข้าวอยู่ข้างหน้า
โอเคค่ะฉันก็นึกว่าเธอเก่งงั้นไม่ต้อง spoil เลยค่ะเอาข้าวมาโชว์เลยค่ะ
กำลัง ร้อนๆเลยค่ะหยุด เดี๋ยวก่อน เน่ นี่เลยถุงนี้เป็นไงล่ะเห็นไหม
โอ้อันนี้ที่ลูกเกดถือมานี้นะคะข้าวมาบุญคองข้าวขาวหอมมะลิ 100% ถุงแดงนะคะมาจากแหล่งปลูกคุณภาพแห่งแดนอีสานเก็บเกี่ยวปีละ1ครั้งเท่านั้นนะจ๊ะและที่สำคัญการันตีคุณภาพด้วยสัญลักษณ์พนมมือดีพิเศษติดดาวต่อเนื่องกันกี่ปีให้เธอทาย
10 ปีซ้อนจ้า
ว้ายเก่งที่สุด
แต่ป้ารู้ไหมว่าถุงแดงรุ่นใหม่เนี่ยเขาเพิ่มปริมาณฟรี500 กรัมอร่อยไหมล่ะ
ชื่นใจมากอ่ะนี่ข้าวมาบุญครองดีเลิศจริงๆนะบอกเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเกดข้าวหอมมะลินุ่มนุ่มหอมหอมแถมให้ฟรีตั้งอีกครึ่งกิโลยุคนี้นะพูดเลยนะคะเกดไม่มีใครใจปั้มเท่ากับข้าวมาบุญครองอีกแล้วจ้ะ
ค่ะ ไม่มีจริงๆ ใช่แล้วอร่อยหอมนุ่มคุ้มค่ากว่าที่เคยนะคะข้าวมาบุญครองข้าวขาวหอมมะลิ 100% ถุงแดงค่ะรีบไปเหมากันเลยนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยค่ะ Line Official ค่ะ @มาบุญครองไรซ์จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
เลิศเลิศสคริปต์หมดแล้วใช่ป่ะ
หมดแล้ว
ฉันกินละต่อ
อ่ะป้าเอาอันนู้นไปเกตเอานี้ไป เท่ากันแล้วน
คะแนนเท่ากันแล้ว
เก่งอ่ะ
ะ
เรื่อง
เตรียมเพราะเห็บ เป็นอาชีพ
แม่หนูไม่เลี้ยงหมา แม่
เห็ดมัชรูม
เห็บ แม่หนูไม่ได้เลี้ยงหมา
ไม่ได้เลี้ยงหมาเขาบอกว่าเธอเป็นหมามีเห็บ
ใช่ครับ อ๋อหนูมีเห็บเต็ม มีเห็บในตัว
เตรียมจะทำอาชีพเป็นแบบว่าเพาะเห็ดขายเป็นอาชีพเสริม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถามจริงๆสร้างภาพหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรกรรมเป็นอ่ะ
ไม่จริงอ่ะฉันว่าเธอสร้างภาพตอบ
ไม่ได้สร้างภาพค่ะแต่ว่า
เอ้า
เกาะกระแส
ชอบ
เอ้า
เปล่า
ไม่ได้ก่อกระแส
อยากมีภาพลักษณ์อย่างนี้หรือเปล่า
ในเรื่องของความรักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็จริงคือ
เห็ดยายฉิมอ่ะเห็ดยายฉิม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 เห็ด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 ฉิม
เห็ดยายชิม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 ยายเห็ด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 กับชิมยายหยิบเห็ดแฉกเห็ดแหกฉักหยิบ แม่
อ่ะ
จบอะไรมาโอเคตอนนั้นก็คือมันเห็ดมันลาขึ้นที่ห้องด้วยความที่เราไม่ได้แบบกลับบ้านบ่อยแล้วช่วงนั้นฝนมันตกแล้วมันพื้นมันเป็น
อ๋อ
ข้างในในบ้าน
ที่เป็นข่าวอะเหรอเป็นข่าวว่า
ข้าว
ขึ้นใน
ลาขึ้นบ้าน
ใช่ขึ้นในบ้านเป็นพื้นเพราะพื้นมันเป็นลา
บ้าน
อย่าบอกว่านั่นคือ inspiration ในการอยากปลูกเห็ด
มันคือ inspiration มันคือทุกคนจะชอบพูดเฮ้ยซาร่ามีเห็ดขึ้นจริงเหรอหลังจากปีนั้นมาหนูเริ่มมาศึกษาเรื่องการกินอาหารวีแกน
อยู่รู้ไหมว่าเห็ดเกิดจากอะไร
เห็ดกับเชื้อราค่ะ
เกิดจากสปอง
เกิดจากสป้องก่องซังหลังมาหังตัง
อ่ะ เกดไม่มีความรู้
ฝรั่งงง ฝรั่งงง
เริ่มเพาะ
เห็ดมีกี่พันพูดมา
มีหลายพันมาก
เอามีกี่พันพูดมา
หลักๆที่หนูปลูกมีเห็ดนางฟ้ามีเห็ดมิลกี้
ชีแบบ
ปลูก
ยังพูดไม่เจาะลึกอะสายพันธุ์เห็ด
ในตู้เสื้อผ้า
ในตู้เสื้อผ้า
ใช่
อยู่ปลูกเห็ดในตู้เสื้อผ้าที่บ้านอยู่
ใช่ครับเย็นอยู่แล้วแต่ไอตัว
และในหนึ่งตู้เนี่ยเพาะได้กี่
หกชั้นละ6อัน6ก้อน6ก้อนได้เห็ด12แถว12แถวก็คือแถวในการปลูก ชั้นบนส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะมี6กล่อง
ชีมีการพอชีมีการพอในการคิด
เดี๋ยวนะ มี 6กล่องโอเค
ในการเล่า
มันข้างบนเป็นกล่องปิวกี้มันขึ้นเป็นกล่องแต่ถ้าเกิดแปลว่าเห็ดบานเห็ดนางฟ้าจะขึ้นจากถุงเพาะเชื้อใช่
จะคิดว่ามาทำเป็นธุรกิจยังไง
หลังจากนี้ที่ทำเป็นธุรกิจก็คงจะทำเป็นพวกแบบเห็ดที่เอาไปอบกรอบแล้วก็
อยู่ดูหน้าไอ
อืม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 
ตามนั้น
อ่าน Google มา
เหรอโอ้โหเพิ่งอ่านมา
อ่าน Google มา อ่านมาเมื่อกี้
บนรถนะเนี่ย เพิ่งอ่านมาเมื่อกี้นี่เองรู้เลยเนี่ย
อ่าน Google มาอ่ะ
สตบแหลเลยแหละ
โอ๊ย
จริงจังมากเลย12 6
ถูก
อ่ะมาอ่ะ
เรื่องที่ซาร่าพูดว่าในอนาคต
อนาคต
เตรียมเพาะเห็ดขายเป็นอาชีพ
เพาะเห็ดขาย
แน่ใจนะว่าเห็ดไม่ใช่เห็บ
เสริม เห็
เห็ด
เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเขาที่เราก็พิมพ์
ด
เห็ด
ผิดตลอด
ดอเด็กดอเด็กเห็ด
เป็นเรื่อง Fake or
Fake or not?
not
โอ๊ยอีกแล้ ว
ทำไมเธอจะต้องมาก๊อปฉัน3 ครั้งแล้ว
เพราะว่าเกดชอบก๊อปปี้ป้าตือ
ฉันกำลังพูดให้เธองงว่าเขาอ่านจาก Google
วันนี้ป้าตอบอะไรเกดจะตอบเหมือนกันหมดทุกข้อคอยดู
อย่ายุ่งกับฉันไป
เพราะอาทิตย์ที่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วไอโดน <laughs> อยู่คนเดียว
ก็สำหรับเรื่องที่บอกว่าเตรียมเพาะเห็ดขายเป็นอาชีพเสริมนะคะ เป็นเรื่อง
Fake อะ you พูดแบบ
อยู่เป็นคนสตอแบแหลมาก
you แบบว่า
เหนื่อยมาก
โอ้โห you แบบ
ปวดหัวเอาจริง
ไม่แต่นางพูดแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว
พูดแบบเชี่ยวชาญมากเลยอะ
ฉันไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่คือหนูว่าคืออยากทำอยู่แล้วแล้วหนูกินวีแกนแล้วจริงๆก็เลยรู้เรื่องพวกนี้เยอะแต่แค่ไม่ได้เปิดปลูกเป็นอาชีพเสริมแค่ปลูกไว้กินเองเฉย
โอ้ยลูกเกดช่วงนี้ไอท้องไส้ไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นไรอ่ะ
แพ้ท้องเหรอป้าเป็นอะไร
ระบบขับถ่ายไอมันปั่นป่วนแปรปรวน
ป้ากินอะไรนะป้าไม่เลือกอะป้าก็กินทุกอย่างเลยอะลำไส้ของป้าเนี่ยขาดสมดุลหรือเปล่า
เป็นไปได้เพราะว่ากินไม่เลือกจริงๆแม้แต่ผู้ชายไอก็กินไม่เลือก
เห็นไหมว่าแล้วเชียวเนี่ย
โอ
ป้าไม่ต้อง
้
worry เลยนะคะเพราะอาการแบบนี้เนี่ยเกดช่วยป้าได้นี่ค่ะป้า The Na Pro Balance Jelly นะคะเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ระบบขับถ่ายให้กลับมาดีค่ะแล้วก็ยังช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นอีกด้วยนะคะเพราะ
อือหื อ อือหือ
70% ของภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ในลำไส้ถ้าลำไส้ดีระบบขับถ่ายก็จะสมดุล
เฮ้ยจับปั๊บหายปวดท้องเลยอะเธอ
ป้า ทานแล้วโล่งขับถ่ายง่ายไม่อึดอัดท้องทั้งอร่อยย่อยง่ายแล้วก็สบายท้องด้วย 1ซองนะคะเทียบเท่ากับเรากินโยเกิร์ต32ถ้วย
อือหือ เดี๋ยวโกหกหรือเปล่า
ถูกต้อง ไม่โกหกป้าผลิตภัณฑ์นี้นะคะผลิตและนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยค่ะป้าได้รางวัล Monde Award จากเบลเยียมด้วยค่ะ
อือ หือ มันรสชาติดีมากเลยเกด
เห็นไหม บอกเลยว่าทานง่ายมากอร่อยกินวันละ3ซองนะคะป้าแค่นี้ท้องไส้ของป้านะคะก็จะกลับมาดีเลย
อร่อย เดี๋ยวจะไปซื้อก่อนเลย
นั่งลงก่อนเดี๋ยวจะบอกวิธีการสั่งเขามีโปร 25% ซื้อ 1 กล่องจาก 1,090 บาทนะคะลดเหลือ 850 บาทแต่ถ้าซื้อ 3 กล่อง 2,290 บาท
นี่คือราคาลดเหลือ
ถูกต้อง
2,290 บาท
ถ้าจะให้คุ้มสุดๆต้องจัด5กล่องไปเลยค่ะแค่เท่าไหร่รู้ไหม
ราคา
3,590 บาทเองค่ะ
ฉันสั่งซื้อเลยเดี๋ยวก่อนจดกดเดี๋ยวนี้เลย3
ดีค่ะ
2 7 5
053-275-887
8 8 7โอเคโทร
ถูกต้องค่ะหรือเข้าไปใน IG ก็ได้นะคะที่ The Na Thailand Official หรือทักเข้าไปที่ Line ได้นะคะ Line ID คือ ไทยแลนด์ค่ะ
ค่ะขอสั่งของหน่อยค่ะ ค่ะขอสั่งโปรบาลานซ์ค่ะ
อุ้ยโทรจริงด้วย
กด13อ่ะเดี๋ยวฉันกดตามคุณเลยนะคะค่ะ
ง่ายสุดเลยนะคะก็สแกน QR code ได้ค่ะนี่ตรงนี้เลยค่ะ
ถ้า LINE แอดเนี่ยไอจะทักเข้าไปคุยกับเขาได้หรือเปล่าอ่ะ
ปรึกษาได้ค่ะตลอด 24 ชั่วโมง
โปรบาลานซ์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ยาใช่ไหมเธอ
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ดีท็อกซ์แล้วก็ไม่ใช่ไฟเบอร์แต่เป็นจุลินทรีย์ดีที่ช่วยปรับสมดุลนะคะในลำไส้ดูแลจากภายในอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ แปลว่าต่อไปนี้คือฉันจะมีลำไส้ที่ดีแล้วแบบว่ายั่งยืนยั่งยืนยั่งยืน <laughs> ลำไส้ฉันดี เล่ามาเรื่องหนึ่งเพราะตอนนี้คะแนนเราเท่ากันพูดเลย
เอ
ให้เวลาพูด2
อ
นาทีเริ่มค่ะ
จริงหรือไม่ ที่ซาร่าจะโกอินเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะอายุเท่าไหร่แล้ว
35
และเรื่องที่ซาร่าบอกว่าซาร่าจะโกอินเตอร์อีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่อง
Fake or not?
อ๋อ นัด
อุ๊ย
อุ๊ย ก็แบบ
อะคิดว่าเป็นความอยากแต่ตอนนี้ปัจจุบันอะจะไปอะยากไปไหน
ฉันไม่เชื่อฉันว่าเขาต้องได้
ไปอินเตอร์ได้อย่างเดียวคือไปท่องเที่ยว
เขามีความสามารถไอ้ว่าเขาได้
<laughs> อุ๊ยหรือว่าเขากำลังพูดถึงว่าเขากำลังจะไปเที่ยว
working working
She didn't say she ไม่ได้พูด for working she แค่บอกว่า go inter ก็
she go inter
she อาจจะกำลังปั่นหัวเราอยู่ก็ได้
traveling
เอาเป็นว่าไปในทาง working ดีกว่า เพราะ go inter เหมือนที่หนูเคยไป working ที่ประเทศจีนอะไรอย่างงี้ซาร่าจะกลับมา go inter อีกครั้งหนึ่งในวัย 35 ปีนี้นะคะ เป็นเรื่อง จริงค่ะ
โดนทำโทษโดนทำโทษโดนทำโทษ
จะไปประเทศอะไรคะ
กำลังทำเพลงอยู่กับโปรดิวเซอร์ที่อเมริกาค่ะแล้วก็
อู้ ย
จะไปเซ็นสัญญาที่สิงคโปร์เพื่อไปเดบิวต์แล้วก็น่าจะเริ่มจากที่ Southeast Asia ก่อน เป็นเหมือนค่ายเพลงที่มีโปรดิวเซอร์อเมริกาเข้ามาช่วยในเรื่องการทำโปรเจกต์นี้
เย้
ตายแล้วของลงโทษบทลงโทษมาบทลงโทษลุงบอยมาบทลงโทษ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยมาละจริงๆแหละ
ไม่แล้วมันขมจริงๆเหรอ
ไม่รู้ฉันไม่รู้
แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบ
เขาเอามาไอ้นี่ผมไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมะกรูดอันนั้นมะกรูด
อ๋อ
หมัก
<laughs> I knew it was มะ something
ผม น้อยอีเซมมะ
มะละมะกรูดอัน
มะละมะกรูดทำมะกรูด
I get confused.
กินอันเดียวไม่ได้เกดไม่ได้โยนมานี่ก่อนต้องให้ซาร่าเป็นคนจิ้มว่ากินกี่อัน
อันเดียวก็รู้เรื่อง
ไม่ได้อันเดียวไม่
The whole one ไงเออ the whole piece เลย
ไม่ได้กินอันเดียวไม่ได้กินอันเดียวมันไม่ถูกผิดอยู่อย่ามาเข้าข้างเขา
เหมือนกินหญ้ายังไงก็ไม่รู้อะ
หนูก็อยากช่วย เหมือนกินหญ้านะแสดงว่ากินผักอยู่แล้ว
กินเข้าไปกินเข้าไป
เริ่มขมแล้วเริ่มขมให้หมดแล้วหมด
กินเข้าไปเข้าไปทั้งขาทั้งชิ้นทั้งชิ้นทางอัน
ทั้งชิ้นเลยหมดทั้งชิ้นเลย หมดทั้งชิ้นหมดทั้งชิ้นรู้เรื่องไอ
เอาอีกเอาอีก
แต่มันก็ไม่ได้ขมมากนะ
จริงเหรอ
อ่ะไม่ขมบ้างก็กินต่อสี่สามอัน
ไม่จริงๆมันไม่ขม เอา
แต่มันขมมาก
ขอทิชชู่หน่อยนะคะ
เดี๋ยวเทปหน้าเอามาอีกนะ ซาร่าเนี่ยเกดชื่นชมนานมากร้องเพลงเก่ง
อ่า
เต้นเก่งเพราะเกดตาม TikTok
อ
อ่า
นะคะแล้วก็
ืม
ตลก
ไม่เลยครับแต่อารมณ์ดีเนี่ยก็ได้มาจากต้นเดียวกับป้าตือนะ
อุ้ยอย่าสิอย่าสิอย่าสิ
ต้นเดียวแม่
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
ก็มีความสุขคารคารสุข
เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งเกดชอบมากเลย
และวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่คุณพบ ภาษากริยาท่าทาง
ครับ
บอกเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้เพราะมันคือเฟก
ค่ะ
โอ้ not ค่ะ มาดูกันนะคะว่าแขกคนต่อไปจะ fake หรือ not ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งของ Channel Sarah ด้วยนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยว เห็นไหมบอกแล้วว่าชีตลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ตอนนั้นฉันก็เป็น girl group อยู่ที่เมืองจีนนะฉันก็ดังอยู่ที่เมืองจีนนะ
เหรอคะเป็นกรุ๊ปอะไรฮะ
เป็นแบบว่า
กรุ๊ปไลขานกรุ๊ปไลขาน
กลุ่มนะ
แกยังเคยเลยแล้วก็มันไหลลงมาจ้า
ฉันเคยเหมือนกันเวลา ฉันเคยเวลาซิลิโคนไหลลงมาฉันหยิบเข้าปาก
ใช่ อุ๊ย
เคี้ยวเป็น gummy
แม่มันคนละซิลิโคนแหมคนเคี้ยวแล้วหน้าตึงได้อะ มันเป็นแบบว่า
โอ้โหนี่อย่างนี้กินทุกวันเลยนะ
กินซิลิโคนแล้วหน้าตึงแล้วเราก็ใส่เลี้ยงเข้าไปในที่มืดอันเนี้ยหลังจากที่หนูศึกษานะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ inspiration มันมาจากตรงนั้น
มาจากเชื้อราที่ห้อง
มันมาจากเชื้อราที่ห้องการขึ้นของมัน
เชื้อราที่ห้องหรือเชื้อราในร่มผ้าพูดมา
ในกากเกลื่อนด้วยในกากเกลื่อนด้วย
ตอนที่ยูจะทำ MV อ่ะ
ค่ะ
ช่วยเอาป้าเราไป
MV เพลงแรกหนูชื่อ
เล่น
Tigers
เนี่ย
เนี่ยไปเล่นเป็นเสือได้
ไปเล่น โอ้โหได้เลยป้าโอ้โหได้เลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ได้เลยแม่ น่าดุกว่าเสืออีกเออ ก็เธอนั่นคือนางแมวโยตาวาน